สวรรค์สร้างให้มาคู่กัน แต่ก็ยังมีหลายเสียงหลายปากออกมาพูดว่าแม่นายของเรา จะเกาะไฮโซคนนี้หรือเปล่านะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเราอีกเช่นเคยกับไลค์แชร์ วันนี้เราชาวไลค์แชร์ก็จะนำภาพน่ารักน่ารักของแม่นายเบลล่าของเรา มาให้รับชมอีกเช่นเคย หลังจากมีข่าวกับหนุ่มไฮโซ วิลชวิน
It's been three days since I've seen you,
พร้อมกับคุณแม่ปราณีก็ไฟเขียว แต่ก็ยังมีหลายปากหลายเสียงว่า
and I just can't forget, girl, gets worse.
นายแม่ของเรา
I spend all night trying to feel good, trying to forget about you.
อาจจะเกาะไฮโซคนนี้หรือเปล่า แต่เท่าที่
I can't forget about you.
ดูและ รู้มานะคะ
Oh, I can't explain just what you've done to me.
เราการันตีได้ เลยว่า แม่นายของเรา
It feels like the rain is pouring all over me.
เรื่องสมบัติ หรือเงินทอง
You make me feel free.
ใช้ทั้งชาติก็ไม่หมด
I wanna believe in you, believe in you.
ทั้งนี้ทั้งนั้น
Oh, I just gotta know,
เพราะแม่นายของเราเป็นคนของประชาชน นั่นเอง
will you be here forever?
อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์
And if I let you go,
และ ไฮโซหนุ่มคนนี้ก็เป็น
oh baby, I just gotta know,
คนนอกวงการซะด้วย ก็เลย
gotta know, I just gotta know,
อาจจะคิดไปแบบต่างๆนานา
will you be here forever?
เท่าที่รู้และเห็นมา เรา
And if I let you go,
ยืนยันได้เลยแม่นายของเราไม่น้อยหน้าไปเลย
oh baby, I just gotta know, gotta know.
สำหรับทรัพย์สมบัติเงิน ทอง อาจจะมากกว่า ก็ได้
My heart can only take so much
สำหรับวันนี้เราชาวไลฟ์แชร์ก็ขอขอบคุณทุก กำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้เรานะคะ
before it falls down and hits the ground.
หากผิดพลาดประการ
I wanna love you, I'm not allowed.
ใด เราชาวไลฟ์แชร์ต้องขอกราบ อภัยมาด้วยณที่นี้
'Cause if I hurt you, then we'll go down.
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ กราบขอบพระคุณค่ะ
Oh, I can't explain just what you've done to me.
สำหรับกำลังแรง ใจที่มาเป็นกำลังใจให้เรานะคะ
It feels like the rain is pouring all over me.
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดี ค่ะ
You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta.